กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกม Medieval Dynasty นะครับอยู่กับกระผมนะครับ AmFatMan คนเดิมนะครับใน อี พี ที่ สิบ แล้วนะครับผมจาก อี พี ที่ เก้า นะครับตอนนี้เราเล่นไปได้ไกลพอสมควรและก็มาได้สักระยะหนึ่งนะครับภรรยาผมก็ได้คลอดลูกเป็นบุตรสาวมาแล้วนะชื่อทิวบาด้าถ้าจำไม่ผิดจำชื่อลูกตัวเองไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับนะนี่ไงทิวบาด้านะครับผมบุตรสาวโอ้โห skill ดีมากเลยนะเนี่ยโอ้ skill สี่แต่เด็กเลยเหรอปาโทสุดยอดไปเลยครับตอนนี้ผมก็ได้สร้างคอกม้าเรียบร้อยนะครับมีการอัปเดต skill เพิ่มเติมแล้วก็อ่าวันนี้นะครับใน อี พี ที่ สิบ เนี่ยผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการอัปเดตนะครับอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดของเกม Medieval Dynasty นะครับเป็น patch เท่าไหร่นะ สองจุดสามจุดศูนย์จุดศูนย์ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเป็นการอัปเดต patch ล่าสุดเลยอัปเดตไปเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า นี่แหละนะครับตัวเกมมีการอัปเดตหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะเท่าที่ผมได้เล่นแล้วก็ได้ลองนะครับสังเกตดูนะครับไอคอนด้านล่างขวาเห็นไหมตรงที่เราเป็นค้อนทองแดงเราอะแล้วมันจะมีรูปบ้านอยู่สองแบบนะครับอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของโรงอาหารแล้วก็ในส่วนของคลังทรัพยากรนะครับซึ่งปกติเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับการ craft ของนะครับหรือการทำอาหารนะครับผมนั่นก็คืออย่างไรเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะปกตินะครับอย่างสมมุติว่าการที่คุณจะ craft อะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าจะสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างในเรื่องของการ craft ของแล้วกันคุณจะ craft ขวานหินใช่ไหมคุณก็ต้องมีของในตัวก็คือจะต้องมีกิ่งไม้สิบชิ้นมีหินสองชิ้นนะครับแล้วก็มันจะวงเล็บตัวเลขสีเขียวๆด้านหลังถ้าเป็นตัวสีแดงก็คือของเราจะไม่มีนะเราจะต้องหามาก่อนแต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือเรามีพอนะครับซึ่งใน patch ใหม่เนี่ยที่เขาอัปเดตนะครับเนี่ยสังเกตดูตรงท่อนซุงเห็นไหมถ้าเราจะทำค้อนไม้เนี่ยเราต้องมีท่อนซุงหนึ่งชิ้นแล้วก็กิ่งไม้สิบนะครับสังเกตดูตรงท่อนซุงในวงเล็บนะครับมันจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปคล้ายๆถุง ถุงแล้วจะเป็นถุงใส่ของแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นรูปอ่ารูปกล่องรูปหีบนะครับอันเนี้ยมันบ่งบอกถึงว่าทางด้านซ้ายเนี่ยจำนวนหกร้อยยี่สิบเก้าแล้วมีสัญลักษณ์ถุงนะครับก็คือเป็นของที่อยู่ในตัวเรานะครับหกร้อยยี่สิบเก้าไม่เชื่อลองไปดูผมขออนุญาตกดตัว ไอ ขึ้นมาแล้วก็ดูของท่อนซุงใช่ไหมเมื่อกี้นี่เห็นไหมท่อนซุงหกร้อยยี่สิบเก้าชิ้นนะครับก็คือที่เรามีอยู่ก็ตรงกับตรงนี้เลยเห็นปะหกร้อยยี่สิบเก้าเป็นถุงนะครับแล้วก็ห้าร้อยหกสิบสองท่อนซุงห้าร้อยหกสิบสองจะเป็นรูปหีบนะครับรูปหีบก็คือเป็นท่อนซุงที่อยู่ในคลังทรัพยากรของเรานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าจริงไหมสักครู่นะครับมาเราถึงคลังเราแล้วปั๊บเปิดขึ้นมาคลังทรัพยากรไปดูท่อนซุงสิว่ามีห้าร้อยหกสิบสามชิ้นจริงหรือเปล่านะครับอ่านี่ไงห้าร้อยหกสิบสองไม่ใช่ห้าร้อยหกสิบสามผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งโอเคห้าร้อยหกสิบสองไม่ใช่ห้าร้อยหกสิบสามครับขออภัยครับพูดเลขผิดอ่าอันเนี้ยมันดียังไงครับก็คือว่าถ้าสมมติเราอยู่ในบริเวณหรืออาณาเขตที่มันขึ้นสัญลักษณ์ด้านล่างขวาครับที่เป็นรูปบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปโรงอาหารหรือว่า ลูกคลังทรัพยากรนะครับ เราสามารถ craft สิ่งของนั้นได้เลยนะ มันจะลิงก์เชื่อมถึงกันนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาของสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมาใส่ไว้ในตัวนะครับ เพราะปกติ patch เก่าตอนที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เราจะสร้างของอะไรสักอย่าง หรือว่าจะสร้างสิ่งก่อสร้างเนี่ย เราจะต้องมีทรัพยากรให้พออยู่ในตัวเรานะครับ เราถึงจะสามารถ craft ได้ แต่นี่คือถ้ามันอยู่ในบริเวณโรงอาหารหรือว่าสัญลักษณ์คลังทรัพยากรนะครับ เราสามารถสร้างได้เลย อันนี้ถือว่าสะดวกสบายมาก มันจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับ เก็บของ เพราะบางทีแบบเฮ้ย มันต้องใช้อะไรสร้างวะมันต้องใช้ทรัพยากรอันไหนบ้าง ต้องวิ่งไปวิ่งมาบางทีวิ่ง สองสาม รอบเงี้ยก็เสียเวลานะครับ แต่แบบถ้าอยู่ในบริเวณแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันขึ้นสัญลักษณ์ของคลังทรัพยากรเนี่ยผมสามารถสร้างได้เลย โอ้ถือว่าดีมากครับ เป็น patch ที่ดีมากๆเลยการอัปเดตครั้งนี้ มันทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ อ่า แล้วก็ต่อไป นี่ก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ นี่ฮะ สังเกตไหมปกติเวลาที่เราจะสร้างบ้านนะครับ ก็คือมันจะมีให้เลือกบ้าน simple ใช่ไหมบ้านไม้ธรรมดาทั่วไป แล้วก็บ้านขนาดกลางแล้วก็บ้านขนาดใหญ่ใช่ป่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยคือเขาจำแนกแยกออกมาให้เลยครับว่ามันก็จะมีเป็นบ้านขนาดเล็กเหมือนเดิม ขนาดกลางขนาดใหญ่ แต่ว่ามันจะจำแนกชนิดออกมาให้เลยครับ ก็คือเป็นบ้านที่แบบฟางบ้านไม้บ้านหินนะครับ บ้านขนาดเล็ก บ้านขนาดกลางก็ฟางไม้หินเหมือนกันเลยครับ เราจะได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลาในการหยิบค้อนขึ้นมา แล้วก็ไปนั่งแต่งทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น นั่งแต่งเป็นหินทีละอันทีละอันเงี้ยผมว่ามันสะดวกดีนะครับ ก็ง่ายดีอ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดู ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะอ่ะลองสิอ่ะลองเป็นบ้านเล็กธรรมดาโอเคงั้นประมาณนี้ เอาเลย เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะเป็นหินเลยไหมปึ๊กอ๋อแต่มันก็ยังคงแก้ไขได้อยู่นะครับ อยากให้กลับมาเป็นแบบไหน ผนัง ยังสามารถแก้ไขได้อยู่นะครับ ประตูก็แก้ไขได้ อยากให้เป็นไม้หรือให้เป็นหิน แต่ว่าอันนี้คือเรา default ให้เป็นหิน แล้วก็มันจำเป็นที่จะต้องแบบไปนั่งกดตัว E แล้วคลิกเป็นหินอะไรเงี้ย ทีละอันทีละอันทีละช่อง ก็คือสามารถตอกได้เลยนะ แบบนี้เลยครับ ก็ถือว่าสะดวกมากเลยนะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ง่ายๆง่ายๆ ข้างบนก็เป็นไม้กระดานเลย อันนี้เป็นหลังคากระเบื้องไม้อยู่แล้ว อ๋อ ก็คือตัวบ้านสร้างให้แบบเป็นเบ็ดเสร็จขั้นสุดเลย อ่า อันนี้เป็นหินให้เลยครับ โดยที่เราไม่ต้องกดตัว E เพื่อแก้ไข แล้วก็แบบต้องมาปรับเป็นหินนะ ก็คือเลือกตั้งแต่ต้นเลยครับ เรียบร้อย ง่ายๆเลยครับ ก็ถือว่าประหยัดเวลาไปได้เยอะพอสมควรเลยนะ ดีครับ ดีเหมือนกัน อ่า อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีในส่วนของเรื่องการย้อมสีบ้าน กดค้อนขึ้นมา แล้วก็ต้องเป็นบ้านที่มีฉาบปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แบบนี้นะ ต้องเป็นบ้านที่ฉาบปูนแบบนี้นะครับ ผนังที่อัปเกรดแล้วนะ แล้วก็นี่ครับ color นี่มันก็จะมีให้เลือกเลย สีแดง สีส้ม สีเหลืองแบบนี้ครับ เออ สวยดีเหมือนกันเนาะ ย้อมสีกำแพงนะครับ ทาสีกำแพงได้ แล้วก็จะมี pattern ก็คือเป็นแบบเป็นลายนะครับเนี่ยเห็นป่ะสังเกตดู มันอาจจะมองไม่เห็นนะ ต้องลองสังเกตดูดีครับ อันนี้เป็นลายดอกไม้อะไรเงี้ย ลายกุหลาบ ลายทานตะวัน ลายปลา ลายอะไรพวกนี้นะครับ โอ้ เยอะเลยนะ อันนี้ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ก็มีในเรื่องของอ่าการลิงก์กันของคลังทรัพยากรแล้วก็คลังโรงอาหารนะครับ เนี่ยเราลองพาไปดู ในส่วนของห้องครัวก็เป็นลักษณะเดียวกันครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงว่ามันจะเชื่อมถึงกันไหมโอเค สัญลักษณ์ยังขึ้นอยู่นะครับ เป็นรูปโรงอาหารยังขึ้นอยู่ แสดงว่ายังลิงก์ถึงกัน ผมสามารถสร้างได้ เตาอบขนมปงขนมปัง ถ้าสร้างได้เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยสังเกตดูปึ๊บขนมปังไอ้พวกนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกแปลนนะ มีแค่ปลดล็อกขนมปังข้าวสาลีเนี่ย สังเกตดูนะครับจำนวนในวงเล็บที่เป็นสีเขียวครับ คือถ้าจะ craft ขนมปังข้าวสาลีเนี่ย คุณจะต้องมีแป้งทำอาหารสองอัน เมล็ดข้าวสาลีหนึ่งถังน้ำที่มีน้ำหนึ่งแล้วก็ไข่สองนะครับ สังเกตที่เป็นรูปถุงอ่ะผมเป็นศูนย์หมดเลย ก็คือผมไม่มีของพวกนี้อยู่ในตัวเลย แต่ว่าในคลังอ่ะผมมีนะครับ ในคลังผมมี ก็คือผมสามารถที่จะ craft ได้อ่ะลอง craft ให้ดูแล้วกัน นี่ โอ้ดีมากเลยครับ มันสะดวกมาก โดยที่เราแบบไม่ต้องวิ่งไปที่คลังโรงอาหาร แล้วก็ไปเอาทรัพยากรที่จะต้องใช้มาเก็บใส่ตัวแล้ววิ่งมาที่โรงครัวแล้วเอามา craft แต่นี่คือมันลิงก์กันเลยครับ มันลิงก์กับโรงอาหารเลย สะดวกมาก นี่ผมชอบครับ ชอบมากๆเลยโหต้องขอบคุณทีมพัฒนาด้วยครับ หม้อต้ม นี่ก็สามารถทำได้เลย แต่อย่างอันนี้คือผมไม่มีเนื้อเค็มเนี่ยมันจะขึ้นว่าเป็นศูนย์นะครับ ก็คือไม่มีทั้งในตัวแล้วก็ไม่มีทั้งในคลังนะ แต่คือของวันนี้ทำได้หมด แต่ว่าแค่ยังไม่ได้ปลดล็อกแปลนแค่นั้นเอง ก็เลยยังไม่สามารถทำได้นะครับ อื่นๆ ไข่กวน เก็บเพชร อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่นี่คือในกรณีที่ เราจะ craft นะ แต่ถ้าเป็น เอ็น พี ซี เขามาทำงานเนี่ย มันน่าจะลิงก์กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นในกรณีของเราเองนะที่เวลาจะสร้างอะไรก็สะดวกดีครับ มันก็ง่ายดี ถือว่าดีเลย แล้วก็ต่อไปที่ผมทราบก็คือ stack ของครับ stack ของที่เป็นสิ่งของซ้ำๆกัน ปกติเนี่ยถ้าเป็น patch เก่าก็คือเวลา อ่าเดี๋ยวลองดูตัวอย่างอ่ะอย่างสมมติว่าถ้าสมมติคุณมีขวานสำริดอยู่ สี่ห้า ด้ามนี้ครับ มันก็จะเป็นขวานสำริดเรียงๆลงมา สี่ห้า ชิ้นให้คุณได้เห็นนะครับ แต่อันเนี้ยคือเขาปรับเป็นการ stack ของ อย่างคุณมีของสิ่งสิ่งนั้นซ้ำกันชนิดเดียวกันซ้ำกันนะครับ มันก็จะขึ้น stack ให้เห็นเป็นอันเดียว แล้วก็จำนวนด้านในสภาพของนะครับ แล้วก็สามารถคลิกที่เป็น cursor สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ เนี่ย มันก็จะขึ้นบอกนี่มี สาม ชิ้นนะครับ ก็จะมีอันนี้ชิ้นหนึ่งสภาพ สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สอง ชิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอะไรแบบนี้นะครับ อย่างอื่นก็เหมือนกันขวานเจาะอะไรพวกนี้ครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ มัน stack ของจะได้แบบว่าไม่ต้องรกจอแล้วก็แบบกันการสับสนด้วย ของชนิดเดียวกันก็ stack อยู่ด้วยกันนะครับ เห็นง่ายดีสังเกตง่ายดีนะ ของทองแดงอะไรพวกนี้ครับ เคี้ยวสำริดอ่ามันก็จะบอกอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน โอเค ที่อัปเดตก็น่าจะมีประมาณนี้นะ แต่จากที่ได้ลองเล่นก็ถือว่าโอเคเลยนะ มันง่ายมาก มันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม โอเค พูดถึงเรื่องการอัปเดตไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้บ้านของผมก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปมากมายนะครับ เดี๋ยวเราต้องไป craft ธนูเหล็กเพื่อส่ง quest ให้ท่านเซอร์เดวานนะ นี่ชาวบ้านเขาก็มานั่งกัน ผมทำเป็นที่นั่งเล่นให้เขา ก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ เวลาจะ craft จะสร้างอะไร เดี๋ยวพาไปดูคอกม้านะ คอกม้าตอนนี้จาก อี พี ที่แล้วก็ทำการสร้างไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อม้าเข้ามาใช้นะครับ นี่คอกม้าเราอยู่นี่ ส่วนทางฝั่งขวานี่เดี๋ยวจะทำอะไรค่อยว่าอีกทีหนึ่ง สร้างไว้ก่อน <laughs> เข้ามาแล้วเข้าทางนี้เลย นี่นะครับคอกม้าผมที่ผมทำไว้ โอเคงั้นเดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะ craft ลูกธนูเหล็กให้ได้ครบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ชิ้นกันดีกว่าครับ เดี๋ยวจะได้เอาไปส่งเซอร์เดอร์วานพรุ่งนี้ เป็นในส่วนของอาวุธมาอาวุธเหล็ก ตอนนี้เงินผมมีอยู่เท่าไหร่ หกพัน กว่าบาท เราจ่ายภาษีเรียบร้อยแล้วเนาะ ภาษีผมจ่ายหรือยังเช็คก่อน ภาษีโอเคนี่ไม่มี จ่ายภาษีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลูกธนูเหล็ก อ่ะ ผมปลดแปลแล้วนี่ เดี๋ยว craft เลย หนึ่งร้อยสิบสี่ ชิ้น ก็ต้องเป็น craft สิบ ครั้งได้ร้อย ได้ร้อยหนึ่ง สิบเอ็ด ครั้ง ร้อยสิบ ต้องเป็น สิบสอง ครั้งนะครับ โอเค สิบสอง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง มันใช้อะไรบ้างอะ ของก็แท่งเหล็กกับตัวมี หกสิบแปด ในคลังมี เจ็ด น่าจะพออยู่นะ อ่า เอาเป็น สิบสอง ครั้ง อ่า ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกนะครับ คูณ สิบ เข้าไป โอเค ได้ธนูเหล็กมาแล้ว ตอนนี้เวลาก็มืดลงนะครับ เดี๋ยวทำการนอนก่อนครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปส่ง quest ให้เซอร์เดวาน เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าตัวเองมี quest อะไรค้างไว้บ้าง อืม อันนี้ต้องไปคุยกับลูบอสนะครับ อ่า เคียวด้ามยาวเหล็ก ผมยังไม่มีเหรอ เคียวด้ามยาว เกลือ ฉมวก สิบ งั้นเดี๋ยวไป craft เคียวด้ามยาว น่าจะ craft ตรงโรงตีเหล็ก โรงตีเหล็ก น่าจะอันนี้ เครื่องมือ เครื่องมือหินหรือไม้นะ อ่ะ นี่ไง ฉมวก ฉมวกกี่อันนะ ฉมวกสิบอันใช่ไหม ก็ต้อง craft ห้าครั้ง โอเค ฉมวกสิบ แล้วก็เคียว เคียวด้ามยาวเหล็ก ดูสิ เคียวด้ามยาว เคียวด้ามยาวเหล็กนี่ไง ผมต้องปลดล็อกแปลนก่อน อ่ะ ปลดล็อกเลยแล้วกัน อันเดียว โอเค เรียบร้อย ได้ของมาทำ quest แล้ว เคียวส่งได้เลย เกลือนี่ยังไม่มีนะครับ ต้องไปหาขุดเพิ่มนะเนี่ย ฉมวกสิบ โอเค ได้หมดแล้ว เหลือเกลือ งั้นเกลือเนี่ย ผมเอาไงดีอะจะสั่งให้ประชากรของเราทำการขุดเหมือง แล้วก็ให้ขุดเป็นเกลือดีไหม อ่า ดีบุกเหล็ก เหล็กสามห้า โอเค เราให้คนงานเขาจัดการ กระท่อมสมุนไพรตอนนี้ไม่มีคนนะครับ เพราะว่าคนงานท้องครับ <laughs> ท้องต้องเลี้ยงลูกนะ อันนี้ครบแล้ว เพิ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวอีกสักคนหนึ่งแล้วกันครับ โบเลมิร่าก็ได้อยู่ skill ระดับสองนะ ถือว่าไม่ไม่แย่ อันนี้ก็สอง คนนี้หนึ่งนะครับ คนนี้น่าจะเก่งในเรื่องของล่าสัตว์กับตีเหล็กนะ งั้นเอาคนนี้แล้วกัน อ่ะ เอาเข้าไปให้ครบสี่คน แล้วก็การสกัดเดี๋ยวนะต้องผลิตตีเหล็กเนี่ยขาดอีกคนนึง แต่เวิร์กช็อปไม่มี ขออนุญาตเวิร์กช็อปสองเหรอสาม อ่ะ โอเค โอเค เรียบร้อยครับ นอนครับผม ภรรยาเราน่าจะนอนแล้ว อ่ะ นอนเลย ตื่นเช้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องไปหาข้อมูลว่าเราจะ เอ่อ craft พวกสียังไงนะครับ craft pattern craft ลายตกแต่งบ้านยังไงนะงั้นเดี๋ยวผมไปฉาบปูนบ้านตรงฝั่งนู้นดีกว่าที่ว่าเราเพิ่งสร้างนะครับ อันนี้ยังเกี่ยวไม่ได้นะ น่าต้องฤดูหน้านะครับถึงจะเกี่ยวได้ แต่ตรงนี้เนี่ย ชาวบ้านน่าจะเรียบร้อยหมดแล้วนะ งาดำกับหัวหอมนะครับ ที่ผมสั่งให้เขาปลูก <laughs> เอ้าผมลืมเปลี่ยนเสื้อผ้ามันหมดหน้าหนาวแล้ว มันไม่ขึ้นอากาศร้อนนะ เพราะว่าตัวผมมันทนทานอุณหภูมิได้เยอะแล้วตอนนี้ เออเรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวเราไปฉาบปูนที่บ้านกัน มาค้อนมา แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มฉนวน ร้อยเจ็ดสิบอันพอไหมเนี่ย ไม่น่าจะพอ คิดว่าไม่น่าพอ น่าจะได้แค่สองหลังนี้ ต้องไปหาสีย้อมสีส้ม ผมต้องไปทำที่ไหนสีย้อมเนี่ย ทำที่ไหนนะ ท่านใดรู้สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับ ว่าผมต้องไปทำสีย้อมที่ไหน มันคงต้องมีวิธีแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าจะต้องไปหาที่ไหน หรือต้องหาซื้อหรือต้องยังไง โอเค เออลืมไปส่ง quest กัน มาเรียกน้องลามาเลย แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อม้าด้วยครับ เราจะปลดประจำการลาแล้ว <laughs> ให้น้องอยู่ในคอก เลยใช้งานน้องมาอย่างคุ้มต้องขอขอบคุณน้องจริงๆนะ ที่พาเราสัญจรไปไหนตอนไหน พาเราไปส่ง quest พาเราไปทำ quest ตีลังโจรนะ น้องลาตัวนี้แหละ นี่อยู่นี่แกแกกำลังเดินอยู่เลย เดี๋ยวก่อนท่านรอข้าด้วย เอาเคียวไปเลย
Have a good day.
แล้ว ก็
How can I help you?
ฉมวก
See you around. How are you?
ลูกศรด้วย
See you around.
โอเค มีอะไรไหมเนี่ย
How is life treating you?
ไม่มีอะไรแล้ว
So long.
โอเค quest ก็เสร็จจบครับ เราจะเมืองไร้เกลืออย่างเดียว แล้วก็ผู้รักษาคำสาบาน ต้องไปคุยกับลูบอส น่าจะอยู่นอกเมือง โอเค ประมาณนี้ โอ้ ลืมไป เดี๋ยวผมซื้อไม้ด้วย โอเค ไม้ตรงนี้แหละ เราต้องไปตรงนี้อยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อมาก่อนแล้วกัน นี่แหละคอกมาเราเจอแล้ว สวัสดีจ้า อ่า ตัวเมีย ตัวผู้ จะชอบสีตัวเมียมากกว่า แต่ก็ซื้อทั้งคู่แหละ เผื่อให้เขาคลอดลูกนะครับ ตัวละสามพันเหรอ มีตังค์เท่าไหร่ แปดพัน สามพัน กว่ากว่า สองตัวก็หกพันประมาณเจ็ดพันได้ ใช้เงินเยอะอยู่ดี งั้นซื้อไม้ตัวเมียไปก่อนแล้วกันครับ โอเค ได้ไปแล้วหนึ่งตัว เหลือห้าพัน อีกตัวหนึ่งก็ได้ เอา เออ ซื้อไปเลยนั่นแหละ ตัวเมียตัวผู้อยู่ด้วยกัน เหลือสองพันกว่า แอสไซน์หน่อย แอสไซน์คนงานได้ไหม ตอนนี้มีใครว่างงานอยู่หรือเปล่า อืม ไม่มีใครว่างงานเลยครับ ทำงานกันหมด งั้นสงสัยคงต้องชวนคนเข้าบ้าน มี skill อะไรบ้าง ไม่เป็นไร ได้อยู่ มา
Hello.
ชวนเลย บาย จาโรสลาวานะ แล้วก็เดี๋ยว assign เข้าไปอยู่ในบ้าน โอเค แล้วก็เดี๋ยวแอสไซน์งานเลย เลี้ยงสัตว์ เดี๋ยวไปเลี้ยงคอกม้าแล้วกันนะครับเธอ โอ้แต่ว่าอยากถามก่อนว่าเขาถนัดเรื่องอะไร
How do you do?
ช่างฝีมือ ปรุงอาหาร ทำห้องครัวน่าจะ work นะคนนี้ เราได้มาแล้ว เออให้น้องลาได้พักผ่อนนะครับตอนนี้ ให้น้องลาได้พักผ่อน เหนื่อยกับเรามามากแล้ว
Don't you even think.
เราพาขับไปทั่วเลย โอเค น้องลา พักผ่อนนะ พักผ่อนพักผ่อน แล้วก็เปิดถุงอาน เก็บอานแล้วนะครับ โอเค อ่า พักผ่อนให้สบาย ใช้ชีวิตตามอัธยาศัยของเจ้าเลย เก็บขอเก็บปุ๋ยคอกแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่า <laughs> ต้องเก็บเองนะตรงนี้ แต่ว่าโรงหมูมีคนเก็บให้นะครับ เล้าหมูมีคนเก็บให้ แต่เก็บเองเลยก็ได้ อืม อาหารสัตว์นะ ผมเติมเลยได้ปะ คอกม้าต้องไปคอกม้า โอเค นี่ไง อลิสมาแทนแล้ว สวัสดีจ้า อาหารเหรอ แป๊บนึงนะ ต้องใส่ตรงไหน อาหารใส่ตรงนี้ เออ ต้องการอาหารสัตว์เนี่ยผมต้องมีด้วยไหมเนี่ย อาหารสัตว์ หรือว่ามันยังไม่มี ต้องไปดูที่คลังก่อนครับ แป๊บนึง ดูแป๊บ อาหารสัตว์มีไหมอาหารสัตว์ ไม่มีแน่เลย ไม่มีจริงๆด้วย อาหารสัตว์ไม่มี งั้นเดี๋ยวไปคราฟที่ยุ้งฉางนะครับ โอเค เราไม่ต้องเอาอะไรจากคลังทรัพยากรไปเลยนะ เดี๋ยวไปคราฟไปเลยครับ มันลิงก์กันอยู่แล้วเนี่ย มันทำให้เกิดความสะดวกสบายอย่างยิ่งยวดจริงๆ นี่ไง อาหารสัตว์ใช้อะไรบ้างอะ เมล็ดข้าวโอ๊ต โอ้ยเยอะ เดี๋ยวแป๊บนึง ดินฉาบผนัง เอาไปเลย ร้อยหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่อานที่ตัวเมียนี้ หรือตัวผู้ดี ตัวเมียดีกว่า ตัวเมียสีสวย สวมอานครับ เรียบร้อย ได้อานมาแล้ว ขี่เลย อื้อ ได้ขี่มาแล้ว ฟีลลิ่ง เราได้ขี่มาแล้ว ม้ามันเร็วกว่าลานะครับ วิ่ง ไปเลยจ้ะ ควบไป โห โคตรไวอ่ะ โอเค ผมจะมาคุยกับลูบอสแล้วกัน อันนี้ก็มาแล้ว สวัสดีท่านลูบอส ขอคุยด้วยหน่อยครับ เราเห็นว่าคุณอาจต้องการความช่วยเหลือ อ่า เราจะได้เห็นว่าพวกเขาทำตัวยังไงเมื่อสงครามจริงมาถึงสักวัน พวกเขาจะร้องขอขยะทุกชิ้นที่เน่าเปื่อยตามกลิ่น <laughs> เอาแรกสิ โอเคครับ ไปคุยกับโบกุสลาวา คุยหลายคนจังเลย อ่ะ ไปก็ได้ ตรงนี้มีวัวนะ คอกวัวในอนาคต เดี๋ยวค่อยสร้างแล้วกันนะครับ สวัสดี เดี๋ยวผมไปแบบเร็วเลยกันนะ เดี๋ยวอ่านก่อน อันนี้น่าจะบ้านคนขายสมุนไพร ไม่น่าใช่ครับ ขออนุญาต อ้าว เดี๋ยวนะ หรือคนนี้
How are you?
อ๋อ คนนี้แหละ หัวหอมเหรอ หัวหอมยี่สิบอัน บีทรูทปลาย่าง มีไหมเนี่ย มีเว้ย อ่ะ ยี่สิบอัน หามาเลย โอ เค
Whatever you need, take care.
คอนไม้ครับได้ คอนไม้ สิบอัน โอเค รอวันถัดไปครับ งั้นเดี๋ยวนอนในเมืองนี้ก็ได้นะ ตรงบ้านของเซอร์เดวานอะ บ้านแรกเริ่มของเราเลยนะครับ ที่นี่เรานอนได้นะครับ นี่บ้านแรกเริ่มของเรา ข้ามฤดูกาลไปเลย quest จะหายไหมนะ ต่อไปเปลี่ยนเป็นฤดูร้อนแล้วครับ แต่งงานกันแล้วสคาบิมิรากับรูดอฟ แล้วก็น่าจะเป็นแฟนกันคบหากันก็ วอลิสลาวาบอซิสลาวอลิสกับแอนสกาโอเค อ่ะ โอเค quest ไม่หาย เมืองไร้เกลือจบ <laughs> อ้าว มันเกิดมาที่บ้านเลยเหรอ เกิดบ้านเลย อ๋อ โอเค มันสิ้นฤดูกาลใช่ไหม มันนอนนอกบ้าน มัน spawn บ้านเราเลย โอเค นี่ไง เรียบร้อยแล้วครับ ผ่านฤดูแล้วก็เกี่ยวได้แล้ว ทีนี้ข้าวสาลีเรา ฝั่งนี้ก็ โอ้ หัวหอมขึ้นแล้ว งาดำขึ้นแล้วนะครับ งาดำยังเก็บไม่ได้ หัวหอมเก็บได้แล้ว สวัสดีครับเซอร์เดวาน ก็หัวแข็งจริงอะ ซื้อไม่ออก อ๋อ <laughs> รู้ว่าอ่านหนังสือไม่ออกเหรอ อืม เป็นเด็กกำพร้านะครับ ก็เซอร์เดวานก็คงแบบ คงเอ็นดูเขาอะเลี้ยงดูเขา เซอร์เดวานน่าจะเป็นคนที่แบบโอ้อายุสามสิบเก้าเองนะ ถือว่ายังไม่แก่มากเลยนะครับ แต่ว่าแบบคนในหมู่บ้านเนี่ยเคารพนับถือเขามากเลย ก็เห็นใจแล้วครับ แวะมาเยี่ยม โอ้โห คำนี้ แวะมาเยี่ยมเราบ้างนะ ผมยินดีอยู่แล้วครับเซอร์ โอ้ ผมรักเกมนี้มาก ผมพูดตรงๆเลย ผมชอบเกมนี้ น้ำตาซีไหลเลย ยินดีต้อนรับเสมอ แล้วพบกันใหม่ครับผม
I'm roasting out here.
yes เรียบร้อย quest เกี่ยวกับลูบอส จะเป็นเด็กที่แบบเป็นเด็กกำพร้านะครับ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็เซอร์เดวานก็เลย รับมาเลี้ยงนะครับ มาดูมามอบหมายงานให้ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะ อ่านหนังสือไม่ออกนะ เพิ่งรู้นะ ก็น่าสงสารอยู่นะครับ เป็นเด็กที่แบบหัวแข็งหน่อยอะไรประมาณนี้ โอเคครับผมสำหรับการเล่น อี พี สิบ นี้ก็ผมได้มาอัปเดตนะครับ แล้วก็บอกว่าเออแบบมันมีอะไรอัปเดตไปบ้างนะ ถือว่าดีมากเลยนะครับ จากการที่อัปเดตแล้วก็ได้แนะนำให้ดู เดี๋ยวค่อยไปหาความรู้ในเรื่องของพวกการย้อมสีการ paint กำแพงแล้วกันนะ รอบหน้า โอเค งั้นก็สำหรับ อี พี สิบ นี้ขอสวัสดีไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดู บ๊ายบาย